เกมนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างแอดวีและ Theped นะฮะ ได้สิทธิ์นำทีมเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกสตรีมเมอร์เข้าทีมนะฮะนำโดยกิตงายต๋องอินเตอร์ และคนอื่นๆจะมีใครบ้างและใครจะเป่ายิงฉุบได้ใคร spoil นิดนึง ผมอยู่คนละฝั่งกับกิตงายและเกมนี้ผมเล่นนาคอสโคตรโหดจะเป็นยังไง คลิปนี้มีสองเกม อย่าลืมดูกันให้จบ
ยังไม่ฟิกยังไม่ได้เสียอะไรเลย โอ้ยสวยพี่หูแรงแรงจัด
สวย ละครขึ้นไปแล้วละครขึ้นไปแล้ว
มา โอ้แรงจัด
แม่งถึงกูด้วย
อ่า
มาเป่ายิงฉุบกัน
เดี๋ยววันนึง
แป๊บหนึ่งคุย
ผมขอเซตของผมแป๊บนึงนี่
เซ็นคุย
โหดจังวะ
อ่ะสามสองหนึ่งแล้วออกเลยนะสามสองหนึ่งกันไกล
อ่ะ ออน
โอเคอ่ะเลือกก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียกมันขึ้นมาก่อนอ่ะเลือกเลยเลือกก่อนเลยเดี๋ยวเป็ด
คนแรกเหรอ
อืม
ก่อนน้องกิจมาก่อนเนี่ย
อ่าธรรมดาโอเคคนแรกกูเลือกอ่ะงั้นกูเลือก รีมิกรีมิกล่างเอาจริงนะเลือกรีมิกล่างเอาจริง
อ้าวพี่
เอามีเลือกล่างด้วยเหรอ
พี่
เออเลือกล่างที่
พี่ป๋าจุบชนะถ้างั้นน่ะพี่ก็เลยกินงานไง
เลือกเลือกรีมิกล่างเอาจริงที่ที่ไม่เอาชาลอตมา อ่ะมึงเลือกต่อเอาดิ
คนสองผมเลือก เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
เอ้ยฉุบใหม่ฉุบใหม่ต้องฉุบไปทุกคนเราไม่เคยฉุบไปทุกคนเลยมาชูชูชุบสามสองหนึ่ง
โอ้ โคตรโกงอ่ะเอาใหม่โทษโทษน้ำใหม่น้ำใหม่น้ำใหม่
ขอเอาเร็วเร็วเร็ว อ่าสามสองหนึ่งกันไกล
กันไกล
สามสองหนึ่งกระดาษสามสองหนึ่งกระดาษ
กระดาษ กระดาษ
สามสองหนึ่งกันไกล
กันไกล
สามสองหนึ่งคอน
ค้อน
เฮ้ยเตรียมกันมาเนี่ย
การเหมือนกันหมดการเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยถือว่ากูเป็นเจ้าบ้าน
ไอ้สัส
นะกูได้เลือกก่อน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เสมอกันเยอะเหมือนแบบกด away goal อ่ะกูเลือก เอ็ม ไอ เอ็กซ์ อ่ะมึงเลือกต่อเลย
โคตรเหี้ย
อ่ะดิ
คนที่น่าจะเล่นกับกิจดีน่าจะเซมอะ
อ่าเซมโอเคโอเคกูเลือกต่อเลยนะมันปล่อยจบเสียเวลาคนดูบอก
โอ้โหแม่งเอาทุกดอกเลย
เซมเหรอ
เลือกยาก
HybridX ก็ได้อ่ะ
อย่างนั้นผมเอาน้องเจสัน
อ่ะเหลือตองกับลิ้นอ่ะให้เลือกก่อนเลย
ผมเอาลิ้นชาแนลเข้าทีมผมครับ
ทำไม line up กูแม่งดูแปลกๆแล้ววะไอสัตว์พอรวมๆกันแม่งดูแบบโอ้ มึงไม่เอาต่องอ่ะไม่เบื่อไม่มันเคารพพี่ชายมึงนะให้ลิ้นเลือกเดี๋ยวลิ้นอยากอยู่ใครลิ้น
มีถามด้วยเหรอไอ้เหี้ยนี่รายการอะไรเนี่ยไอ้สัส
ตอบเลย
รายการ The Voice ป่ะเนี่ยผมผมอยู่กับคนที่เขาเห็นความสำคัญผลก่อนนะครับ
ครับผม
ข้อเสนอคุณแบบไม่น่าสนใจเลยวะผมไปทีม Theped ครับ
โอเคได้
เย้
กูบอกให้มึงขึ้นดิสมาไอ้ตองไอ้ควายเลิกเต้นเขาจะตบกันแล้ว
เมื่อวานเข้ามาก็เต้นวันนี้ก็เต้
เล่นเกมอะไรพ่อ
เล่นเกม Roblox นะ
Roblox
เออ Roblox นะไปโหลดมา อ่ะพร้อมนะ
มายังครับ
พร้อมครับ
ไปออกจากห้องกัน และศึกครั้งนี้นะครับจะเป็นการดวลกันระหว่างสตรีมเมอร์นะฮะและโดยการนำของเป็ดและไก่เรามาดูกันว่าตำราแรงที่สุดกับตำราอะไรดี
ตำรามั่วไงพี่
กับตำรามั่วเออกับตำราไก่ที่สุดไอ้สัส
ไก่
หิวตูด มา
เอาเลยเหรอแยกห้อง
เอ้ยเราไปไหนอะหัวหน้า
มาลงมาพวกเรา
นำนำหัวหน้านำ
ไอ้พวกพวกมึงแยกย้ายไปไปเดี๋ยวกูย้ายห้องเลยต่องหลงทางในดิสนะยิ่งโง่ๆอยู่
เราเราเลือกตำแหน่งก่อนเลยได้เรากดตำแหน่งก่อนเลยกดตำแหน่งก่อนเลย
เดี๋ยวผมเล่น carry ให้ก็ได้
พี่เล่น carry ดิ
พี่ไปป่าดิ
ป่าเจอใครวะใครจะป่าฝั่งนู้น
กิดง่าย
นี่ไงพี่กิตไง
แบนแบนก่อน
แบนก่อนมาแบนแบนแบนเฮ้ยเดี๋ยวต่องไปไหนอะต่องอาจจะเลนกลางนะเนี่ย
ได้พ่อเลนกลางผมถนัดเลย
นี่เย็ดแค่
แบนแบนอะไรครับพี่
ผมนะผมจะแบนแก๊กให้เขาเล่นปลาหมึกอะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่าเราง่ายต่อเราเยอะ
เราแบนแก๊กไอ้ลิ้นมันก็จะบอกว่าเอ้ยฝั่งนี้กลัว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่บอกเลยว่าให้เป็นเอ็กบอกสั่งให้แบน
เอ้า เอ้า ไม่ดิบอกพี่ต่องดิพี่
พี่ต่องบอกให้แบน
เออพี่ต่องบอกให้แบน
ถ้าอย่างกิจจะเล่นเหรอ เฮ้ยกูเล็งไว้อ๋อไอ้นั่นเล่นปะไอเซมปะอ้อยเนี่ย
เซมน้องเซม
ตัวอะไรก็โหดอะนาทีเนี้ย
เย้
เยี่ย
มาเลยกุ้งกิ้ง
ตัวสั่นเลยว่า
นาคอนก็สวยนะพี่เกมเนี้ยผมว่า
ไม่พี่วีเล่นเป็นเปล่าต้องให้จับมือไหม
อันนั้นมาเชงกันเลยไป
ที่แต่เกมนี้โหถ้าเราเอาวันเดอร์กับทาร่ามาผมว่าดีป่ะพี่บิ๊ก
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
วันเดอร์มันมันตามไม่ทันหรอกฝั่งนู้นมันผิว
เออวันเดอร์ตามไม่ทันผิวหมดเลย
แล้ว ทาร่า
ทาร่าแทงทำไมเรามีกบ
เออเรามีกบอยู่
โอ้
เออต้องการตัวตุ้มอะไรอ่ะมึงอะไรมึงอ่ะ
กวนตีนเข้ามาแม่ง
พี่วีขอร้องขอร้องเถอะจริงเขาต้องการสาระกัน
ก็สาระไงก็กูบอกผิดตรงไหนกูพูดเหมือนรีมิกเลยเนี่ยกูพูดผิดตรงไหนมึงจะบอกว่ารีมิกไม่มีสาระเหรอเมื่อกี้มึงเอามาแบบหมุนหมุนใครมึงมาควงอะไร
ไม่ทาร่าแบบค้ำสวยจัด
เขาจริงจัดเลยนะเขาหยุดสกัดสกัดไม่มีใครเล่นด้วยเหรอนอกจากเขาจริงอ่ะ
เออ ฝั่งนู้น
พี่พาราแลนด์สวัสดีครับ
เฮ้ยเวลหนึ่งจะมาใช่ป่ะผมหลอกฆ่าได้นะ
ได้ได้พี่ แต่ผมผมต้องช่วยเคลียร์การก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปได้ไหม
เข้าแดงเข้าแดง
พี่สกัดสกัดแดงแดงแดง
จะไปจะไปจะไปมันมันเป็นเบสห้าตัวนะมันไม่ได้ตัวเดียวนะผมบอกเราด้วย
ไม่ไม่มันมันเข้าจริงนะแต่มันเข้าจริงนี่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 ไปแล้ว
เข้าเยอะเข้าเยอะเข้าแบบ
กูก็เดินมาตรงนี้ทำไมไม่เห็นเดียว
ไอเซมเนี่ยเป็นคนคิดแน่เลยการเบียดอย่างเงี้ย
โดนแล้ว
พี่ยกหน่อย
ผมหายให้มันระแวงไว้
เก็บเก็บลิเลียเจ็บลิเลียเจ็บลิ
นี่อะไร
ผมจะลิเลียฟิกนะ
เลียเจ็บ
ไอ
สาเอ่อสองนาทีเก้าวิ
ใช่ใช่ฟิกแล้วฟิกแล้ว
ไม่ไม่ใช่สามเหรอพี่
อุ้ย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 
สามนาทีเก้าวิ
อุ้ยมาไงเนี่ยตัวนี้
โอเคผมมาผมมาเล่นได้นะข้างบนอ่ะ
เอาเลยเล่นบนยาวๆไป
มันฟิกฟิก
เฮ้ย ฟิกฟิก
สามศูนย์เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ลอง
ระวังระวังต่องระวังระวัง
พาขี่เดี๋ยวพาขี่รถไปเดี๋ยวพาขี่รถไป
ได้พี่ได้ ไม่มีโรคไม่มีโรคไม่มีโรค
ต่องออกรองเท้าวะเดินช้า
เออถอยมาก่อนถอยมาก่อนป่ามาป่ามาถอยมาถอยมา ป่าอะไรวะ อ้อยเออถอยมาดีละ
อ้อยอ้อย
อยู่ไหนอยู่บนกันฮะ
เฮ้ยลิเลียบนลิเลียบนบนบน
บนเยอะเดี๋ยวเรามังกรพี่เดี๋ยวผมขี่เดี๋ยวผมรถแห่ไปผมรถแห่ไป
เออเดี๋ยวเอามังกร ต๋องอย่าเพิ่งโดนนะลูกพ่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พอพอเสร็จมันจะเข้าแดงต่อ
มีมี มีมีพันนิพ่อ
พอพอพอต๋
เอลสูอันติแล้วเอล
มีอติ
องถอย
สูอันติแล้ว
มีอติ
แดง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 รับแดงหน่อยรับแดงรับแดงมันเข้าแดงปะ
ไม่เข้าหรอก
มีแท็บ
รอดปะพี่เอก
อ้อยมาอ้อยมา
พี่เอก
รอด
มันแชน
อ้อยเจ็บอุ้ยเอกไม่เป็นไรเลย
สวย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 
ไหวไหวพี่
แล้วผมต้องเชื่อพี่เอกรับเป็นนะ
เอ้ยมันเหมือนจะเข้าฟ้ากูนะ
ลองอ้อยน้ำเห็นอ้อยเลยอ่ะ
พี่ลินอ้อมพี่ถ้าจะเล่น
รับกลางนะพี่ รับกลางให้หน่อยพี่รับกลางให้หน่อย
ได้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 
ต้องซิ่งไปเลยปะ
พี่ระวังลองอ้อยบน
เงียบแมกมาก
อะไรนะมึงพูดอะไรนะแหม่มแม่ม
เฮ้ยอ้อยมา
เอ้
แมป
อ้อยอยู่นี่
แมปแมปมันเงียบ
ยกูอยากเชื่อ อ๋อแหม่มเงียบ
พี่กิตครึ่งหลอดนะพี่กิตอ่ะ
แต่พอ ผมพูดผิด
เฮ้ยเราล่างโดนล่างโดนล่างโดน
เต็มเจ็บเต็มเจ็บเต็มเจ็บ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฟ้ากู
เจ็บเจ็บ
เอ้ยฉันแล้วทำอ้อย
จะโดน
แทงครึ่งหลอดแทงครึ่งหลอด
อ้อยอ้อยเสร็จแล้วอ้อยเสร็จแล้วยกตัวได้นะไม่ยกนะยังไม่ยก
เจ็บสองเลยตรงนั้นอ่ะเจ็บสองเลย
ตาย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 
สวย
ตายตาย
ตัวแรกมาแล้วเว้ยตึงเปี้ย
ทำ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 ล่างเลยทำล่างเลยเดี๋ยวดันดันดันกลางสวนเลยก็ได้นะพี่
บางคีบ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 พี่กิตจะซูมคีบ
ลิเลียเจ็บลิเลียเจ็บลิเลียเจ็บ
ครึ่งหลอดสองตัวครึ่งหลอดสองตัวครึ่งหลอดสองตัว
น้อยพี่
มีรวบนะมีรวบนะ
ลิเลียเจ็บลิเลียเจ็บ
จะตายจะตายสองเลยตรงนู้นอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีก่อนก็ได้
เอ้ยไอ้ผิดสกัดได้ปะ
เดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์กลางไว้
อยากปิดสกัดเหรอ
เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยก็ได้นะรอบนี้ เคเวฟแล้วก็เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอเล่นข้าง
รีบเอก
เอเวฟมังกรอ่ะ
ล่างเลยเอ้ยป่าป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่างไม่ได้นะลงไง
เออเลฟมันอยู่นะเลฟมันอยู่นะ
แล้ว ยังไม่ยกนะระวังด้วย ยกไปยกไปผมเบาผมเบาถ้าต้องตีสวยไอ้แม่นสวย
สวยอ้อยแตก
มีพลิกหมดนะพี่ไอ
ลิลิเลีย้เข้าปิดลิเลียปิดลิเลียปิดแล้วมั้ง
โคสูอะไร ลิเลียมีพลิกนะครับลิเลียมีพลิกลิเลียมีพลิกระวัง
ล้างให้หน่อย พี่กิตว่าวพี่กิตว่าวแล้ว
ดูหน่อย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 
แตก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 
สวยพี่สวยจัดเลย
ไหวพี่
แตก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 
จัดเลยสวยจัดเลยสวยพี่ กลางนะพี่กลางกลางกลางนะกลาง
กลางกลางพี่มิกกับกลางไว้ได้ปะ
เอามันตายได้นะผมบอกก่อนมันตายเลยล้าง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 ตายได้ตายได้ผมมีผมมีโรค
ฟิกป่ะน่ะ
ฟิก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 เขาจะแรกป้อมอ่ะเมื่อกี้
สวย
สวย
พี่ทำบนยาเลยก็ได้นะ
สวยสวยสวย
มามามารับกลางให้หน่อยเรามันยกนะเอ้ยระเบิดฟิก
ฟิกฟิก
ฟิกฟิกระเบิดฟิก
เดี๋ยวเบอร์ฟิก
เก้านาทีเก้านาที
เก้านาทีเก้านาทีแปดวิ
เดี๋ยวพี่ ค่อยๆผมผมดีผมดี เดี๋ยวรอรับเวฟอีกรอบนึงเดี๋ยวผมว่าหาทำต้องเรียนดีกว่า
ด้านด้านล่างด้านล่างทำเว็บเอลสุ
ตอนนี้มันเหมือนไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวจัดการให้เลย
มันลงแล้วนะพี่พี่เอพี่เอกอ้อยลงแล้วอ้อยอ้อยลัมเบอร์ลงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยพี่เคเสร็จ
มันตีเลยเป็ด
เคลียร์ได้เคลียร์ไหวเคลียร์ไหวพี่เคลียร์ไหว
พี่บนได้นะ
เฮ้ยพี่พี่
พี่บนบนบนเลยบนเลย
กูอยากได้ว่ะแม่งตายปะวะ
บนเลยได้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 พี่ได้
ผมวนผมวนกลับไปได้พี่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 ผมวนกลับไปได้นะ
อ้อยแชนนะอ้อยแชนระวัง เฮ้ยลัมเบอร์ยก ล้าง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 ขอโทษหรอพี่
เคลียร์ตายอยู่ดีสัตว์เด้
เฮ้ยโทษว่ะ
แต่ก็เคลียร์คลิปได้อยู่อะ
สูยังมีแข่งนะพี่ยังไม่อันตีเลยสูยังไม่ฟิกด้วย
เรียกแข่งก็ได้
ยังไม่ฟิกยังไม่เสียอะไรเลย สวยแรงแรงจัด
ละครขึ้นไปแล้วละครขึ้นไปแล้ว
แรงจัดแม่งถึงกูด้วย
เฮ้ยพี่วี solo queue พี่กิตเลยเหรอ
กูรอเวลานี้มานานแล้ว
เฮียพี่วี
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 แบบ
สวยสวย
หมูวีเว้ยหมูวี
อย่าอวยกันเองอย่าอวยกันเองกำลังตึงเครียด
โอเคพี่
เฮ้ย
มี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 
แอบอยู่ไหนวะ
มามามา
อ้อยล่างอ้อยล่าง
เฮ้ยลบให้ได้นะ
ลบได้ปะ
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
ตายตายตายเจ็บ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 
ตายนะผมว่าลองเล่นดูพี่ มังกรได้มังกรได้
เกิด
กลางกลาง
กลาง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 
กลางให้หน่อย
แบ่งแบ่งแบ่ง
ไม่ได้เป็ด
แบ่งคนสวยแล้วพี่สวยแล้ว
เฮียหมูวีเว้ย
ดูดูดูหน่อยดูมี่หน่อยเดี๋ยวจะไปเอากิจเดี๋ยวจะไปเอากิจพี่บีไอ้สนใจจะเอากิจ
สนใจเว้ยไป ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้พี่
ชนเหี้ยอะไรเนี่ย
กลางไม่มีใครอยากขึ้นรถกับกูเลย
ผมไงผมขึ้นมาแล้วไงพี่
โอ้กูเบรกแตกตั้งแต่ตรงกลางแล้ว
แล้วพี่ตรงกลางเล่นได้นะ
แล้วมันจะเสียใจที่มันเลือกลิ้น
ฝากบนด้วยนะฝากบนหน่อยพี่บีพี่ฝากบน
พี่ไป
เดี๋ยวกูรับร่างให้เอง
ได้พี่ผม
เฮ้ยมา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 เล่นมาเล่นตรงคลองดิ
สกัดสกัดสกัด
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลบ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 สาม
อุ้ยสวย
ยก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 ให้อยู่ยกให้อยู่
ล้าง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 
สกัดไปเอาซ้ายนะ
ตายตายตาย
พี่เก็บพี่เก็บพี่มีไม่มีล้าง
โคตรแรงผมโคตรแรง
ตายตาย
ผมโคตรแรงผมบอกเลยตอนเนี้ย
ไม่ถึงว่ะไม่ถึงไม่ถึง
ถอยมาถอยมาเนาะ
ดันกลางได้นะดันกลางได้ดันกลางได้ผมมีเล่นดันกลางได้ดันกลางได้ผมไม่มีล้างนะเล่นได้นะ
ยกยกให้ยกให้อยู่ยกให้อยู่ยกให้อยู่พ่อพ่อพ่อตายสวย
เชียหมูวี
เลียเลียเลียเตะพ่อเลียเตะ
เออ
เออ
หมูวี
กูลิกูดพ่อ
หิวข้าวไอ้เหี้ยอะไรนะ แม่
วีแม่งของแท้ว่ะ
ยังไม่ได้กรอกน้ำเลย
ชนะจะชนะพี่กิจเกมแรกเลยป่ะเนี่ย
เฮ้ยก็เคยอยู่โธ่
เคยแล้วเหรอโอเคโอเค
เกมที่สอง
ยี่ของแท้ว่ะหมูวี
อย่าอย่าเดี๋ยวเพลงสัตว์
ไอเคคลิปไวจัด
เออ
โคตรแรงไอ้อะตอนนี้ผม
บวกได้นะเราบวกได้นะ
ดันกลางให้หน่อยดันกลางให้หน่อย
บวกได้นะบวกได้นะปิดบนได้นะ
ไอ้ฟังไหมฟังไหมฟังไหม
เดี๋ยวหาบวกหาบวกหาบวก
สกัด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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลองคลองคลองต้นต้นมาคลองก็ได้
เอ่อพี่ต่องไปไปกลางเลยผมรับบนให้
ได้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 
เดี๋ยวผมดันบนแล้วค่อยบวกนะดันบนสิค่อยบวก
ถ้ารวบโดนนี่พี่ใส่แล้ว
หาบวกได้ปะหาบวกได้ปะ
วีวีเจ็บพี่เป็ดเจ็บพี่เป็ดเจ็บเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
รวบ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 
รวบแล้วรวบแล้วล้าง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 แล้วไม่มีล้าง
ยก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 เลมเบอร์แตกเลมเบอร์แตก
Hello motherfucker
อุ้ยเหี้ย
คลิปเข้าบนคลิปเข้า
ไม่กูจะไม่ยอมโดนกินไงค่ะ
ระวังอ้อยระวังอ้อยผมไม่มีอะไรช่วยแล้ว
ยกยกให้อยู่อ้อย
พี่วีของเจ๊ว่ะเหี้ยเกมเนี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอกเดี๋ยวกูเล่นไม่ออกมาเออเดี๋ยวเขินแม่ หายเลยนะแบกอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยผมผมรวบได้นะตรงผมอะโห
โอเคได้ได้ได้
ข้างล่างข้างล่างเยอะข้างเยอะ
บัฟบัฟบัฟ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเล่นนาคอสแบบ
เยอะ
เกิดอะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ไม่มีล้างยี่สิบวิเอาเอามังกรก็ได้
มันอยู่ในบ้านมันเลยนะมันอยู่ในบ้านมันเลยนะ
ไปรับพี่ได้ปะ
เดี๋ยวผมจะรีมานานได้ เราต้องพี่
พี่ตาย
รับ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 
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับโง่โง่โง่กูทำทำไมวะไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามันจะกล้าสวนไอ้สัตว์
เอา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 อ้อยดีกว่ามั้ยเอาอ้อยดีกว่า
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยว
เนี่ยไอ้เอกมึงไม่น่าเลยสัตว์
เพราะผมสองลิงผมสอง
กูตายเพราะเอก
ผมว่าเราถอยดีกว่านะเดี๋ยวมันจะ
จริงพี่ผมดูแล้ว
เออกูแบบจะไม่เล่นอยู่แล้วกูเล่นทำไมวะกูอยากถามตัวเองกูเล่นทำไมวะ
พี่ตั้งใจเล่นดิ
มึงเงียบปากก่อนไอ้เด็ก มากูมากูมาเคลียร์ได้ปะ
ก็ยังเสียอะไรไม่เยอะนะพี่เขาน่าจะไปทำ
เสียไม่เยอะเสียไม่เยอะใจเย็นพี่ค่อยเล่น
เฮ้ยพี่เขาจะเอากลางลองด้วยนะข้างบนนะพี่
เอากลาง
แต่เขาจะเอากลางปล่อยกลางได้นะเราเล่นคนอ่ะ แต่เขายังไงบังคับเอากลางเราปล่อยกลางแต่เราเล่นคนเลย
ปล่อยกูเลยกูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้วไอ้สัส
มี
ไอ้เหี้ยไม่ ไม่กูแค่จะเคลียร์กลาง ไม่ได้เคลียร์หรอกกูแค่จะมาปาด เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
คนเดียวไปเดียว มุย
ไอ้สัส ไอ้เอกไอ้เหี้ย
คนไทยไฟเดียว
แล้วตากูจะไหลเด็กหน้าดังหมอย
พี่โยนะไม่เก็บ skill ไว้หนีบ้างอ่ะพี่
เหี้ยเอ้ย
พี่กดสองหนึ่งหนึ่ง ulti เลยอ่ะ
เงียบปากไปเลยเด็ก ไม่น่าเล่นเลยสองช็อตกูแบบเอออวยจนแพ้อวยเหี้ยอะไรมกกูเลยไหมไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยไอ้สัตว์อวยอยู่นั่นน่ะอวยคุยเลยนักหนาละ โยนเลยกู
พี่ไปโยนทำไมแล้วจะชนะอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
โยนทำไมอ่ะพี่
โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยจบแล้ว
มาแล้ว
เกมอีกเกมไหม
ไทยเดียว
โดนกูม้วนเดียวจบเลยว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยลิ้นยกกูอ่ะสวยไอ้ฝั่งนี้ไม่มีเหี้ยเลยฝั่งนี้แบบกูเล่นไปกูเล่นแบบนิ่งๆเงียบๆนะแบบกูโดนฝั่งเดียวกันทำลายสมาธิวิวยิ้มโอ้ยวิวยิ้มโอ้แบบ
เฮียพี่วี
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ของแท้ว่าหมู
อย่าอย่าเดี๋ยวเพลงสัตว์
หมูวีเว้ยหมูวี
สัตว์เอ้ยกูก็เล่นของกูคือกูกูไม่รู้เลยกูฆ่าไปกี่ตัวไงกูเล่นไปแบบกูเอื้อ
อะไรบ้างเดียวเลย
พี่พี่วีแบกจัดเลยเด้อต้นเกมอ่ะ
ไม่แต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 ่ก็แพ้แพ้เพราะกูเนี่ยแหละเออสรุปที่กูทำมาแล้วกูก็ทุ่มทิ้ง
พี่วีมาสุดเลนล่างพอดี
อย่าโทษตัวเองอย่าโทษตัวเองพี่
เออพี่แบบจะเล่นแบบไม่น่าเลยแบบไม่คิดว่าจะกล้าสวนไง
เฮ้ยมีแววว่ะตอนนี้เนี่ย
เกมเมื่อกี้แล้วพี่
ของดูแม่งไม่อยากแพ้จัดเลย
ตอนนี้ครับเออมันดับแบบไม่อยากแพ้ไม่ฝั่งนู้นมันเสียหน้าให้เราแล้วเกมนี้มันเอาจริงเราต้องตบมันมันชนะคือพวกมันชนะเราก็จริงเว้ยแต่มันรู้อยู่แก่ใจว่ามันแพ้แล้วเกมที่แล้วอ่ะใช่ไหม เออเราต้องสู้
ใจเขาเสียแล้ว
ดีดีพี่วีปรับใจตัวเอง
เออแต่ว่าแพ้ก็คือแพ้ไงไอ้โง่
ไม่โอ้โหอีกี้ถ้ากิจงานเล่นก็แบบ
นี่พูดไปเรื่อยอ่ะมึงเคยเห็นมันเล่นเหรอมึงพูดไปเรื่อยอ่ะ
อ้อมนะพี่ต๋องเดินอ้อมนะบอกก่อนนะ
กลางเคลียร์เดินสามใช่ไหมพี่
พูดไปเรื่อยนะ
เคลียร์เดินสาม
อีกกี้กินไงเล่นนี่แบบมึงเห็นกินไงเล่นอีกกี้ตอนไหนวะเนี่ย
พี่ไม่ต้องกดสูงก็ได้นะกดไปไม่ถึง
ไปช่วยหน่อย
กำลังไปพี่กำลัง
ไม่รู้ว่ามันมันมันเล่นเพลงอื่นไม่ค่อยได้วะ
ไม่จริงตายได้นะโอเมนอ่ะเอาโอเมนกับผมที่เกียจเดินขึ้น
เฮ้ยกูใส่รูนมาผิดปะวะทำไมมันฟันช้า
ต้นต้นเกมมันแรง
ๆไม่ใช่ไม่ใช่กูใส่รูนมาผิดปะวะ
ถูกไม่อะไรพี่วีถูกแล้ว
เฮ้ยสวย
เขาจบเลนบนนะครับเลนบนนะพี่เดี๋ยวผมขึ้นไป
ถอยถอยได้ไหม
เอ็มเอ็กรอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปหมดเลยเนี่ย
รอรออยู่รออยู่พี่ไดกี้เอาเยอะมาก
ดูดูพี่หน่อยดูพี่หน่อย
เราห้าเราห้าคนเราห้าคน
มามาอยู่
เราห้าเราห้ามันสี่มันสี่เฮ้ยมันเสียแน่มันเสียแน่กิดพลาด
ฟิกเสียฟิกเสียฟิก
เฮ้ย
สองเลยเสียฟิกสองเลย
ดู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 หน่อย
ดีสวยพี่มิก
โดนกี้ว่ะ
สโลสโลสโลสองสโลสอง
แวนแวนแวนฟิกแวนฟิก
กำลังไปกำลังไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่สองไปรอบินนะพี่พี่มีบินนะ
ได้ได้ได้
โอเมนมันมานะ
ได้ได้
ค่อยๆดึงก็ได้นะค่อยๆดึงนะ
บินบินพี่สองพี่สอง
เอาคนก่อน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 โอเมนโอเมน
เพื่อนขอโทษ
ล็อก
โอเมนเอาเมนบินโอเมนเลยเป้านิ่งเป้านิ่งเป้านิ่ง
สวยสวยพี่สวยจังผมว่าผมช่วยฟัง
กี้เดี๋ยวเอาอีกกี้เจ็บนะดูหน่อยนะพี่ต่อมีบิน
มันมันจะไม่กระเด็นมาโดนพี่ใช่ไหม
บินแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวไม่
ไม่มี
เก้า
รอรอเดี๋ยวรอพี่จะดีก็ได้นะตอนนี้
อีกกี้เจ็บนะ
สองมั่นใจนะบินได้ก็บินไปเลยนะ
ผมเข้ากลางนะพี่เข้ากลาง
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
พาเข้ากลางไปเลยพาเข้ากลางไปเลย
ตายก็ตายไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วเอาเต็มที่เต็มที่
ต้องเดี๋ยวต้องแลกด้วยนะ
ผมไปรับ
มันมันมีโอเมนมีโอเมนมีโอเมน
ได้เอาเปิดเปิด map ก่อนเปิด map ก่อนเปิด map ก่อน
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ทิ้งบ เอกทิ้งบนกำลังไปเอกทิ้งบนกำลังไป
ตรงกลางขึ้นบินแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาคนก่อน
พี่ต้องทิ้งบนนะเว้ยน้องชาย
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ถ้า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 มาได้ก็มา
เฮ้ยเอกสามศูนย์เฮ้ยเอาเลยเอก HybridX สามศูนย์นะ
งั้นผมงั้นผมผมชุบนะ
พี่มาพี่มาพี่มา
ติดโดนตัวหลังติดโดนพี่กิต
มันยังไม่สั่งเลยมันสั่งแล้วนะ
ได้ได้พี่พี่ดูให้พี่ดูให้พี่ดูให้
ดูพี่ดูกลางกลางกลางพี่ไปรับ
อ่าดูกลางดูกลาง
พี่ไปรับพี่ไปรับ
กลางเขารีบเคลียร์เขารีบเคลียร์จับ
เฮ้ย HybridX พวกเราพูดเร็ว HybridX HybridX
อย่าอย่าพี่พี่อย่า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 
HybridX
ผมไม่แพ้พี่ผมขอใช้โควต้าเบรกหนึ่งครั้ง
พี่วีพี่ตั้งใจเล่นปะเนี่ย
กูตั้งใจอยู่มาแล้ว
เคยไม่มีไม่มีเขากลับแล้วเขากลับแล้วเคลียร์กลางได้เคลียร์กลางได้เขากลับแล้วเขากลับแล้วผมดีนะเฮ้ยเคลียร์เสร็จเอาเคลียร์กลางแล้วก็เอามังกรให้หน่อยดิพี่
อุ้ยเทล skin อย่างสวยและแรงอีก
ผมไม่อยากอยู่ล่างเยอะเว้ย มันเป็นโอเมนนะ
ผมรีนะ
กลางพี่วีขวา
นาคอสเข้ากลางนาคอส
มันเจ็บพี่มันเจ็บมันเจ็บมันไม่พร้อมเล่นไม่พร้อมเล่น
แข่งสามตัวนะมีโอเมนนาคอสแล้วก็เมน
โอเมนอยู่บน
เดี๋ยวรับบนให้พี่เกิดมารับบนให้
เฮ้ยเอาโอเมนโอเมนโอเมน
โอเมนโอเมนน้องเอาละให้เอกไปยิงอะเอกยิงแรงมากเลย
เอกต้องเล่นกลางไม่ได้แล้วไป
เฮ้ยพี่ก็เล่นกลางก็ได้ไงโถน้องไม่เชื่อมั่นในตัวเองวะมึงโคตรเจ๋งเกมนะ
ฝากช่วยรับบนหน่อยดิ
ได้ได้ได้เฮ้ยนาคอสอยู่นี่นะ
พี่พี่ไปพี่ไปพี่ไป
เดี๋ยวไม่ถึง
เฮ้ยต๋องออกมาออกมา อะไรอะไรอะไร
โดน
เปลี่ยนไปเอาคองไหมเปลี่ยนไปเอาคองไหม
เออได้ได้ได้
ไม่ทัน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 ตีกลางสดเลยตีกลางสดไปเลย
เออตีกลางสดเลยเนาะเราแรงอยู่แล้ว
เฮ้ยดูดิดูดิตรงนี้ตรงนี้ดู
นี่นี่น้องน้อง
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยมันจะพลิกอ่ะพี่
รอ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 อยู่ไม่ต้องห่วงแต่ไม่มีรางนะเอากลางได้ดันกลางเอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบรกยิงป้อมที่เหลือเอาคนที่เหลือ
ยิงป้อมเลยเออ
เอาคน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  ดูหน่อยดูหน่อยผมผม
โอ้โห เอกแม่งหลบได้ไงวะไอ้เหี้ยมึง
ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่
เอกเอกเอาฟ้าพี่ได้นะ โหดขนาดนี้พี่ไม่เอาฟ้าแล้ว
เอาเอา
เอา dark เอา dark เอา dark น้องยิงเลยมึงยิงแรงอยู่แล้ว HybridX HybridX HybridX
แล้วไปดูมังกรเลยมูมูแบ่งคนพี่ต่องไหม
HybridX
มาแบ่งคนพี่
HybridX
พี่พี่โควต้าเหลือผมยังเหลือโควต้าเบรกอยู่ไหม
พี่
ผมยังเหลือโควต้าเบรกอยู่ไหม
ยังไงผมเป็นมันตีนก
มาพี่มาดูดูแค่ดูพอไว้น้องชาย
ตาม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 ผมมีชุดนะ
สวย
ด้านกลางด้านขวามาปล่อยปล่อยปล่อยบนไปเลยช่างมันไม่เป็นไรผมมีชุดผมมีชุดไม่ต้องกลัว
ไอ้แวนฟิกแวนฟิก
พี่ต่องไปดีพี่ต่องไปดี
เลี้ยงอีกได้ป้อมได้เลย
แม่งต้องมีเกมสามเลยไอ้สัตว์เอ้ย
จริงๆจบได้เลยจบได้เลย
เอามันเหมือนกันคนไทยไฟเดียวเหมือนกันมันทำเราแสบเว้ยเอามัน คนไทยไฟเดียวเหมือนกัน คนไทยไฟเดียวไอ้สัตว์นะปล่อยเลยลูกกูลูกกู
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
โดนไปเลยพี่โดนไปเลยพี่
หมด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 
รอรอรอเวฟหนึ่งรอถอยถอยมาถอยมาแปลล่างไปแปลล่างไป
เอกพูดอะไรพี่ก็เชื่อหมดตอนเนี้ย
มามามังกรมังกร
มังกรฮะโอเค
เฮ้ยมันมานะมันมานะมันมานะเอาคนได้ไหมตีตีรอตีรอดึงออกมาดึงออกมา
ตีรอตีรอเดี๋ยวดึงรอ
พี่พี่จะดูแลเอกเต็มที่ตองไปโซนเอกพูดแล้วเอกตองไป
ตองมันอยู่บนมันอยู่บนพี่
นี่นี่นี่พี่
รอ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 ใจเย็น
บวกไปเลย บวกไปเลยบวกไปเลย
บวกไปเลยบวกไปเลย
มีล้างพี่เอกมีมีล้างมีล้างไม่ต้องกลัวมีล้างมีล้างผมล้างผมล้าง
บวกไปเลยมีแค่นั้นแหละบวกไปเลย
ไหวไหวไหวเทเลยเทเลย ผมชุบนะน้องสวยเฮ้ยเขาปิดหลังโหลนะเขาปิดหลังนะเขาปิดหลังอย่าไปทำ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
โอ้โหหลังไหนไรเฮีย
หลังหลังพี่หรือหลังเรา
เออกูไม่รู้หลังไหนกูแม่งกูเบี่ยงลงนี่แล้วพี่อาจจะออกมุมซ้ายแล้วกูไม่รู้หลังไหน
กลางก็ได้บอก
มึงต้องบอกเอลซ้ายก็ได้ขาเอ้ยหลังไอ้พี่
จุ๊บโอ้ไม่ถึง
พี่พี่ผมไปอยู่เอาไม่ก่อนเอาไม่เขายังไม่จับนะ
ผมเป็นฟิกไปแล้ว
โอเคโอเคสวยเฮ้ยเขาจับผมไม่ได้นะ เฮ้ยแต่เขาดัน
เขาอยู่ล่าง
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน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 เดี๋ยว
เนี่ยเอาจริงป่ะกินแม่งมาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่แพ้พี่
กินปลาเค็มมากแล้ว
ก็เขาเล่นเขาเล่นผมผมออกแล้วเอ้ยเอ้ยบ้วนนะบ้วนนะบ้วนนะ
ไหวไหวมั่วมั่ว
คองคองคอง
เอาดักเอาดัก
เอาดักเอาดัก ถ้าเขามาเอาคนนะให้ปล่อยคองนะ
ไม่มาหรอก
ไม่น่ามาที่มีเกียวอะลงที่ยาก
ปล่อยบนนะปล่อยบนนะ
เอกว่าไงพี่ก็ว่างั้นนะ
ต้องไอ้ฟิกครับก็นะโปรแกรมมาหน่อยโปรแกรมมาหน่อยโปรแกรมมาหน่อยเขาน่าจะอยู่ซ้ายเยอะ
ต่องไปพี่ต่องไปเดี๋ยว
พี่ปล่อยบน
ปล่อยบนปล่อยบนพี่ปล่อยบน
ปล่อยตอนไหนปล่อยตอนไหน
มาปล่อยบนปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ทำไมปล่อยของเขาต้องปล่อยเร็วอ่ะ
ปล่อยไปเลยพี่
เฮ้ยไม่มีลมอ่ะเขาไม่มีลมไม่มีลมไม่มีลมฮัลโหล หาหาหาทำอะไรสักอย่างเขาไม่มีลมตอนนี้เฮ้ยผมล้างไปแล้วนะบอกก่อนพี่คิดว่าเขาจะจับ
ได้ได้ขวาแล้วได้ขวาแล้ว
ไปเอาบนไหมไปเอาบนได้นะ ผมไม่มีล้างนะ
เอากูไหมเซมฮะมึงเจ๋งกันเหรอเด็กเพชรดี
เดี๋ยวถอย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 เอาป้อมบนออกแล้วก็ถอยได้ไหม
ได้แต่แต่เล่นได้นะเล่นได้นะไม่ต้องรีบตีอ่ะไม่ต้องรีบตีอ่ะ เราเราวิ่งไปทันปะวะ
พี่พี่พี่มันจะเอาอีก
อ่าดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยอย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าเจ็บเดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติมเล่นบนต่อ
ระวังตองตองระวังไอ้ตองล้ำหน้าโรนโด
ไปลงไปลง เฮ้ยไอ้นครนครนครแข่งเอานครก่อนได้ไหมสวยพี่เอ้ยมันงั้นผมนะดูดูบอลด้านหัวได้ แล้วก็เล่นค่อยดึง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  เดี๋ยวเวฟเลนเดี๋ยวเวฟเลนนะพี่เดี๋ยวเวฟเลน
ชุบชุบชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วเอาตะกี้ไม่ตายโอเคสวยสวย
ได้ได้
ล้างแล้วนะ
ไม่ได้นะเล่นต่อไม่ได้นะ
เขาจะจับนะเขาจะจับนะปล่อยปล่อยปล่อยเลยเขาจะจับปล่อยเลย
เตะเตะเตะ
เล่นได้อยู่นะ
ไอ้เป็ดเผลอไอ้เป็ดไม่ดูเลือดตัวเองเมื่อกี้
ไม่มีชุบนะไม่มีชุบ
เดี๋ยวไปดันบน
มั่วมั่วมั่ว
ได้หมดได้หมด
มีเคียวสวยไอ้เหี้ยแต่เคียวแตก
เฮ้ยเหลือสองตัวนะเหลือสองตัวนะเหลือสองตัวนะเหลือสองตัว
แรง เคียวแตกไอ้ห่าแรง
เราเราเรา
แม่งเหลือเป็นบนมาบนมา
เอาสามทาง
เหลือเป็นกิจงายดิ
พี่ตัวตัวสำคัญตายหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกายเดี๋ยวกิจแม่งสร้างปาฏิหาริย์เลย
เอาสามทาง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  ผมไม่มีอะไรช่วยเลยนะบอกก่อนร้านก็ไม่มีนะเอาเอาสามทางแล้วออกนะ ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ปล่อยก็เลย
ไปเอาดาร์กไปเอาดาร์กไปเอาดาร์กนาคอสตายยี่สิบวิพี่เกิด
แบ่งแบ่งแบ่งคนหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมานี่ละ เปิดเลยเปิดเลยเปิดไว้เลยเปิดไว้เลยได้ได้ได้
เอ็มเอ็มเอ็มไปโซนเลยเอ็มไปโซนเลยมาโซนเลย
เอ้ยบนมีเวฟนะบนมีเวฟบนมีเวฟ
เดี๋ยวไปเล่นบน
ทำบนก่อนทำบนก่อน
อุ้ยมันมันมาล้อมมาล้อม
ได้ได้นะ
เอาดิ
ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ผมไล่ให้ดูดูดูหน่อยนะดูหน่อยนะ เอาเอาบอลดัมก่อนบอลดัมก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดึงดึงดึงกลางกลางมีเวฟกลางมีเวฟ ผมมากลางคนนึงได้ปะ
วิ่งมา
ผมมากลางคนนึงผมมากลางคนนึง ผมมากลางหน่อยคนนึง
คลิปเข้า
มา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 
ไปคนเดียวไปคนเดียวไปคนเดียวกลางไปคนเดียว
พับพับพับพี่พี่ตีป้อมฟรีได้ป่าวะ
อ่าค่อยๆเอ้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กดดัน
โอเคโอเคกูรู้เลย เย้
นะเว้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราทำเหมือนจะจบ
แตกแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเอาป้อมมาป้อมมาป้อม
เอกสวยเอกเจ๋งเอกเอกดี เยี่ยม
ทีนี้เราเราเราเปลี่ยนแผนนะเล่นคนเล่นคนไปเลยเดี๋ยวเขาจะเอา skill ใส่ creep เล่นคนเล่นคน
เปิดเปิดกิจงานก่อนเลยเปิดกิจงานกับแวนอ่ะ
เออเอาเอากิจให้ตาย
รออีกนะขอรออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้
ได้ได้
เดี๋ยวพี่เปิดให้ตอนนี้ตอนนี้แหละ
กิจมันรออยู่เหมือนกันกูว่า
เขาจับอยู่เขาจับอยู่
มีชุบใช่ปะมีชุบใช่ปะ
มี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 
ใส่ชุบหน่อย
ผมชุบแล้วผมชุบแล้วเขาก็เล่นนะดึงดึงดึงออกมาหน่อยดึงออกมาหน่อยแล้วเขามันเคลียร์กลางอยู่คีบเข้า
เจ็บเจ็บ
เข้าค่อยๆค่อยๆออกมาล้างแล้วล้างแล้ว
ครับ
ผมพี่ช่วยไม่ได้
เจ็บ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 
ได้สองเลย
สวนได้นะผมบ้าลองลองสวนดูลองสวนดูเอาเอาตัวเดียวกันก่อนเอาตัวเดียวกันก่อน
เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยซื้อไม่ทันไอ้มึงเอากิจไงทีนี้
พี่พี่ดูเรื่องผมไหม
เชี่ย กิจแม่งเล่นโคตรน่ารำคาญเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมดึงดึงให้เรื่อยๆนะผมดึงให้เรื่อยๆ
เดี๋ยวขอเติมเลือดไปนึงเติมเลือดนึง
กูเสียทุกอย่าง
สวยสวยเฮ้ยกิจจะแตกกิจจะแตก
เอ้ยผม
ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายสวยสวย
ผมดึงผมดึงเฮ้ยเอ้ยเขาการชีไม่ไหวเลยผมว่า
โอ้ย
ไม่จบว่ะ
เหี้ยละกินมา
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นคนเล่นคนก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้ชุบนะ
เอาเอาเล่นเล่น
เล่นไปเลย
เออสวย
เล่นได้เล่นได้ผมคิดว่าเล่นได้ก็ลองเล่นเลยหัว ผมตันผมตันผมตันทุกคุยนะ มีล้างนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น สวยวิ
เออสวยสวยสวย
รีเซ็ตได้นะรีเซ็ตได้
มีฟิกมีฟิกอยู่ปะมีฟิกอยู่ปะ
มีมีเอ้ยผม
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ผมมีต้นเขียวผมมีต้นเขียว
มันจับแล้วตายแล้วโดนจับตายแล้วจบแล้ว
กูไม่เดินว่ะ
เอาอีกทีจบแล้ว
ไอ้มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นไอ้ต๋องเดี๋ยวมันอาถรรพ์
ไม่มีชุบไม่มีชุบผมชุบไปแล้วผมชุบไปแล้วตัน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 จบได้นะจบได้
ที่สอง
จบแล้วพ่อมันจบแล้วพ่อ
ตันตันตันหยุด
จบแล้วเว้ย
ฆ่าคนก่อนฆ่าคนก่อน
จบเว้ย
เอาคนก่อนเอาคนก่อนพ่อเออ
นาคอสเกิดนาคอสเกิดนาคอสเกิด
เอากินอีก
ตันตันตัน
จบแล้วพ่อ
ตายเออ
หมูวี หมูวี
เนี่ยถ้าเราไม่ทำลายสมาธิกันแต่แรกเราชนะไปสองเกมแล้วไอ้เหี้ย
หมูวีหมูวี
เฮ้ยแต่เหมือนอยากจะเปลี่ยนตัวนะดูดิเหมือนเข้าล่างอยากจะเปลี่ยนตัว
มีดอยทรง doyser ด้วยนะกูเห็น
เออเหมือนเหมือนอยากจะเปลี่ยนตัวนะ
กูว่าดอยเข้าแทนลิ้นแน่เลย
ต้องสองหนึ่งดิต้องสองหนึ่งดิแบบเนี้ย
เฮ้ยเมียกูอยู่
แบบนี้ก็ต้องสองหนึ่งดิ
มันเสมอ
ผมไม่รู้ว่าใครจะมาแทนแต่หมูวีเว้ย
ไปส่งหัวหน้าทีมมาไปส่งหัวหน้าทีมมา
มันเสมออ่ะมันเสมออ่าได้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 
หัวหน้าทีมมาเจรจา
ผมผมได้หมดผมได้หมดยังไงก็ได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเล่นกันวันหลังก็ได้วันนี้เราหอมปากหอมคอตีหนึ่งแล้ว